สิ่งที่หลายคนพลาดนะคะในการสร้างตัวตนข้อที่1เลยนะคะ คือการอารัมภบทที่เยอะมากเกินไป พูดเนื้อไม่มีมีแต่น้ำนะคะ พูดอะไรก็ไม่รู้จนกลุ่มเป้าหมายงงว่าพูดกับฉันหรือเปล่า อันนี้จะทำให้คนน่ะไม่หยุดนิ้วดูคอนเทนต์คุณ ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณทำคลิปวิดีโอสั้นหรือไลฟ์สดก็ตาม คุณจะต้องรีบพูดเข้าสู่ท่อนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์สูงสุด เพื่อเขาจะรับฟังคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจะต้องนะคะตีโจทย์ให้แตกตั้งแต่ตอนทำคอนเทนต์หรือโพสต์ตั้งแต่ต้นประโยคเลยเพื่อเรียกกลุ่มคนของคุณให้เข้ามาสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่2เลยนะคะ คือการรู้ปัญหาของเขาแบบเจาะลึก วันนี้คุณรู้แค่ปัญหาผิวๆไม่ได้ แต่คุณจะต้องเข้าไปรู้ในใจของเขารู้ในความรู้สึกของเขาว่าพวกเขารู้สึกอย่างไร เขาเจ็บปวดอย่างไรกับปัญหาตรงนี้ แล้วคุณมีความจริงใจขนาดไหนที่จะช่วยเขาแก้ไขปัญหา ยิ่งอินมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณเป็นคนคนนั้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น คุณก็เจอปัญหาเดียวกันกับเขา แล้วคุณเข้าใจหัวอกเขาดี แบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้เขาเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจคุณมากยิ่งขึ้น และแน่นอนเมื่อเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจโอกาสที่จะเข้ามาสนใจในธุรกิจของคุณมาร่วมงานกับคุณหรือซื้อสินค้าของคุณมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 3 ค่ะ คือการวางฟอนต์ตัวหนังสือค่ะครูเองเนี่ยผิดพลาดเรื่องนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ คือการทำตัวหนังสือให้เด่นบางทีนะ ตัวหนังสือเด่นกว่าตัวเราด้วยซ้ำคือคุณต้องวางบริบทก่อนนะว่าตัวหนังสือจะเด่นหรือตัวคุณจะเด่น ถ้าแย่งกันเด่น ลูกค้าก็จะเลื่อนหนีเลยเพราะรู้สึกมันรกไปหมด ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องวางนะในการนำเสนอในการสร้างตัวตน ตัวหนังสือต้องเหมาะสมด้วยสไตล์ของคุณ เป็นแบบคุณนั่นแหละดีแล้ว แต่คุณต้องกำหนดก่อนว่าตัวคุณจะเด่นหรือว่าตัวหนังสือจะเด่น ถ้าตัวหนังสือเด่นกว่าคุณ ตัวคุณก็ต้องลดความเด่นลงมาหน่อยเนาะเพื่อทำให้ตัวหนังสือคนจดจำภาพลักษณ์ของคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ผิดนะคะ ที่ตัวเราจะเด่นหรือตัวหนังสือจะเด่น คนบางคนเนี่ยแค่โพสต์ก็สามารถขายสินค้าได้ละ คนบางคนทำคลิปก็ขายสินค้าได้แล้ว คนบางคนต้องไลฟ์สดถึงขายสินค้าได้ ดังนั้นแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่วันนี้ค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ แล้วลองปรับดูดีอยู่แล้วดีขึ้นได้อีกกับการสร้างตัวตน เทคนิคพิเศษที่ Kru Sunrise ตั้งใจเอามาให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
สื่อถึงพลังกำลังใจ สื่อถึงพลังกำลังใจความหวังบทเพลงแรงดันจากของ Kru Sunrise ในวันที่ท้อใจไม่รู้จะ